โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความชอบส่วนตัวในการเสี่ยงโชค ผู้ที่มีปัญหาด้านทุนทรัพย์ และผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรเล่นตาม เตือนแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับเจ๊สวยเหมือนเดิมเลยนะจ๊ะวันนี้ก็จะชวนเพื่อนๆมาเล่นเกมทูจิ๋วนะเกมนี้ก็เป็นค่าย พี จี เกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่เจ๊สวยเล่นบ่อยๆนะจ๊ะเพราะว่าชอบอะหลายเผาเขาเรียกเลยว่าหลายหลายช่องดีหลายเผาแล้วเขาเรียกกันเป็นหลายเผาแล้วก็มีโอกาสลุ้นคอมโบได้เยอะนะจ๊ะไปเล่นกันดีกว่า วันนี้เราเริ่มต้น bet ด้วยตาละเท่าไหร่ดีห้าบาทก็พอเนาะเพราะว่าทุนมีแค่หนึ่งร้อยหนึ่งบาทเท่านั้นไปลุ้นดูว่าจะได้เท่าไหร่นะวันนี้ช่วงเวลาที่เล่นก็เล่นเป็นช่วงเวลาบ่ายสองโมงครึ่งนะจ๊ะช่วงเวลาบ่ายๆของเรานี่แหละที่มันชอบแจกดีนะชอบแหละชอบช่วงเวลานี้เล่นทีไรก็ส่วนมากจะได้ตลอดเลยนะจ๊ะไหลยาวไปวายมาอ้าวเต็มเต็มจะล้างหน้ากระดานไปอีกหนึ่งแมตช์เฮ้ย เนี่ยไม่ได้เข้ามาเล่นนานพอกลับเข้ามาเล่นอีกทีมันก็ดีแบบนี้แหละนะเอามา scatter อีกตัวหนึ่งลุ้น เฮ้ยเอไป เออลุ้น scatter อีก เข้าไหมเข้าเถอะ เออ ลุ้นจะเข้าไหมจะเข้าให้ไหม เอาได้ A ไปอีกนะ เอาเข้าแล้ว scatter เข้าแล้วนะจะได้เพิ่มไหมอืมเอาเอามีให้ลุ้นอีกเอา ลุ้นไปลุ้นไปไปไป เออได้อะไรห้าตัวนะจ๊ะ ไปลุ้นกันว่าจะได้เท่าไหร่ฟรีเกม สิบเจ็ดครั้งนะ เออแป๊บเดียวกำไรก็มานะเกมนี้ก็ไม่เคยทำให้ผิดหวังเหมือนกันมาเล่นทีไรก็ได้ตลอดนะจ๊ะถึงจะแอบนอกใจเกมนี้ออกบ่อยๆไปหมุนเกมไปเล่นเกมอื่นบ้างนะกลับมานางก็ยังแจกให้เหมือนเดิมเด้อ เออถ้าเพื่อนๆอยากเล่นเว็บเดียวกับเจ๊สวยเดี๋ยวเจ๊สวยปักลิงก์ทางเข้าเว็บให้ข้างล่างนะจ๊ะเว็บนี้นะที่เล่นนะเออเว็บอื่นไม่รู้ว่าแจกหรือเปล่าแต่ว่าส่วนมากก็เล่นแต่เว็บนี้แล้วมันก็ได้นะจ๊ะ เอา ไปได้อีก กำไรก็จะเท่าตัวแล้วเด้อ มาขนมปัง เออถังเบียร์ต่อ แต่ช็อตก่อนเข้าฟรีเกมสวยมากจริงๆนะอืมชอบแบบคือดีมากมีอืมเจเจมาให้ลุ้นแบบหลายกระทอกมากเลยนะเมื่อกี้ เออหลายต่อเนาะหลายกระทอกเพื่อนๆอาจจะไม่เข้าใจเป็นศัพท์ติดปากเจ๊สวยเองหลายต่อนะจ๊ะ เอาแต่ฟรีเกมไม่ไม่ไม่ค่อยแจกเท่าไหร่เลยนะได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ตั้งสิบเจ็ดรอบนะได้มาแค่นี้เอง แต่ไม่เป็นไรถือว่าเรายังได้กำไรนะเออเหลืออีกสองรอบ วิเสียดายวาย เอาเคจ้าเคไป เจแถวกลางอ้าวเจมาจริงๆถังเบียร์มาด้วย เอออ่ะไปต่อไปต่อ อ้าวหกสิบเจ็ดบาทนะจ๊ะดูซิได้โททเท่าไหร่หนึ่งร้อยสามสิบสี่บาทนะตั้งสิบเจ็ดรอบถือว่าได้น้อยนะเออเอาเพิ่มเบ็ดมันเลยหลังจากได้มาไปเพิ่มดูว่ามันจะได้หรือไม่ได้แล้วก็กดออโต้ไปด้วยเลยนะจ๊ะเอาเพิ่มอีกแค่สิบรอบเท่านั้นเอออ้าวสวย เอ้ยเต็มเต็มเอาไหลไปอีกสิจ้ามีต่อให้อีกไหมอ้าวได้ เอ อีก สิบแถวสามเออได้วายมาช่วยโอ้โห สวยว่ะเอ้ยช่วงเวลานี้มันได้จริงๆเว้ยเออ อืมร้อยแปดสิบเจ็ดบาทสวยจริงๆช็อตนี้ก็เป็นอีกช็อตหนึ่งที่ เออสวยอะเอามาเออได้แต่เต็มๆเว้ยรอบนี้ หรือว่ามันช่วงนี้เกมนี้มันแจกวะ นะแต่ต้องช่วงนี้อาจจะต้องเล่นเกมนี้บ่อยๆรู้สึกว่ามันแจกนะ เอาเคมาค่ะ คิวแถวสามอืมไม่ได้เสียดาย อาเคมาอีก เอาเจไหลไปอีก อืมไหลไปแบบนี้สิ รอบสุดท้าย รอบสุดท้ายรอบสุดท้ายอ่ะรอบสุดท้ายไม่ได้อะไรนะแต่ว่าก็พอแล้วนะเพราะว่าทุนมีมาแค่หนึ่งร้อยนี่ได้มาสี่ร้อยกว่าบาทแล้วนะจ๊ะจะไม่พอได้อย่างไรอย่างที่เล่นเจ๊สวยเล่นและบอกเพื่อนๆบ่อยๆว่าเจ๊สวยจะแค่ขอกำไรไม่เยอะก็จะเลิกนะให้มันได้ก็เลิกนะถ้าไงเจ๊สวยต้องขอตัวก่อนนะคะสวัสดีค่ะ